Take me, take me to the
โอเค ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องฮะ อันนี้ผมเฟลเลอร์ยินเนอร์นะ อันนี้ผมก็ไม่มีอะไรผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ การเปิดกาชาครั้งที่ 31 ของเกม Fate Grand Order เซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะ จริงๆคือไอซีรีส์เปิดกาชานี่ผมทำ2เซิร์ฟนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะ หนักๆไปที่ JP เพราะว่า JP นี่ผมเล่นบ่อยสุด ส่วน NA ก็ช่างหัวแม่งเหอะ โอเค เนื่องด้วยตอนนี้มันมีอีเวนต์ย่อยนะ ก็คือมันมีอีเวนต์21 ล้านดาวน์โหลดนะ และผมก็มี123 เม็ด และตัวทองบอแบะใช้ไปกับครั้ง ใช้ไปกับการเปิด Summer Camp หมดแล้ว ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ 2 ตู้ที่ผมน่าสนใจมากเลยก็คือตู้ของเจิ้น 5 ดาว เป็น Ruler หรือเปล่านะ <laughs> ใช่ Ruler ปะไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็ตู้ของชูเต้น ซึ่งเป็น assassin ที่เก่งอะแต่น่าจะเก่งไม่สุดอะแต่เก่งมากตัวหนึ่ง ซึ่งเป็นถือว่าเป็นตัวที่ดีแล้วก็สามารถ sup ได้ด้วยนะฮะสำหรับชูเตนโดจิตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลกัน นิดหนึ่ง ตอนนี้ผมก็น่าจะเหลือเวลาไม่มากแล้วล่ะ ไอตู้นี้มันตู้อะไร โอเค นี่สำหรับตู้21 ล้านดาวน์โหลดนะฮะ นี่ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ใช่เจิ้นป่ะ เจิ้น Ruler ใช่ไหมฮะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าแต่ผมมี Ruler ตัวหนึ่งเป็น Ruler คล้ายๆกับซิลเวียในFate Stay Night นั่นแหละเดี๋ยวขอดูก่อนนะ รู้สึกว่าผมอัพเต็มแล้ว ชึบ ตืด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  อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เนี่ย คล้ายๆกับตัวเนี้ย แต่น่าจะไม่รู้ดิ โอเค มาเปิดกันเลยแล้วกัน เวลาน่าจะเหลือ ไม่มากแล้วเอา
新生ダヴィンチちゃんの素敵。
แล้วมาหน้านี้ทำไม โอเค ผมจะเปิดตู้ไหนก่อนดีอ่ะผมจะมาเปิดตู้นี้ก่อนแล้วกันเผื่อจะได้รุ่นพี่นะมารุ่นพี่อยู่นะมา ตอนนี้เวลาเหลือเวลาประมาณ12 นาทีนะฮะ มา โอเค เรามาดู10เรามาดู30 เม็ดแรกก่อนนะ ว่าผมจะได้อะไรนะฮะ โอเคใบแรกเราได้โรบินฮูดนะฮะ โอเค ตู้ต่อมาไอ้ใบต่อมาผมได้อะไรนะ เฮ้ย10 โลน่าจะใช้เวลาในการเปิดกี่นาทีวะเนี่ย น่าจะ3 นาทีมั้งไม่เกินนี้ ผมคิดว่านะ มาตัวที่2อะ ลุงอะไอ้ไม่ลุงนะ เส้นเดียวอะ เฮ้ยผมกด skip ดีไหมเนี่ย <laughs> ขี้เกียจรอแล้วนะ เวลามันน่าจะเหลือไม่เยอะแล้ว อีกประมาณสัก12 นาทีมันจะเปลี่ยนตู้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สามทุ่ม49 ณ วันที่ 15 กันยานะ โอเค ก็ถ้าใครใจดีก็บริจาคหน่อยก็ดีนะ ให้ผมเติมสักนิดนึงก็ดีนะ รู้สึกจนนะ ไม่ได้จ่ายค่าเน็ตมือถือตั้ง2 เดือนนะ แล้วก็จ่ายค่าเน็ตบ้านอีก2 เดือนเหมือนกัน อ้าวเหี้ยใบนี้อีกแล้วนะ โอ้โห ใบคู่นี้อะ เฮ้ย มีค้าง มีค้างฮะ นี่มีสิทธิ์ลุ้นนะฮะ แต่ก็เท่านั้นแหละ จริงคือ จะมี loading หรือไม่มี loading ก็มีค่าเท่ากันน่ะ ก็อย่าไปซีมากครับ เกมกับเกมที่มี rate หัวควยอย่างเกมนี้อุ้ยไม่ใช่ <laughs> โอเค มีโหลดนะ มีโหลดนะ มา10 ใบแรกนี่น่าจะเกลือแน่นอนนะ รู้สึกว่าจะมีแค่ CE 4 ดาวใบเดียวฮะ ก็เลยแหมออกแต่โรบินฮูดนึงเลยนะ รู้สึกว่าผมน่าจะได้กล่องเขียวเพิ่มนะ กล่องเขียวผมมีเยอะแล้วนะตอนเนี้ย อะไรอีกเนี่ยแลนเซอร์ คูโกลินนะ มีค้างด้วย ก็ยังเป็น CE แบบนี้อยู่เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรทองๆเลยนะ แม้กระทั่ง CE นะ น่าผิดหวังอะ เปิดต่ออะ <laughs> ตัวที่2มาแล้วก็เป็นแท่งเสาโง่ๆอันหนึ่งอะ มาทำไมก็ไม่รู้ เฮ้ย มีค้าง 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 อาจได้ยินเสียงละครจากที่แม่เปิดนะฮะ เขาเปิดทีวีทิ้งไว้อะ โอเคอะ ต้องรีบเปิดให้ไวอะ ก่อนที่แม่งจะเปลี่ยนตู้ฮะ แล้วตัวที่3อะ ตัวที่3เอาเป็นถุงมือนี่อีกแล้วอะ มาบ่อยจังเลยฮะ ถุงมือ เจ๋งเคอร์ก็มาบ่อยเหลือเกิน ไม่รู้จะมาบ่อยอะไรนักหนา ไรเดอร์อะ ไม่มีทองสักอันนะ คิดอยู่เนี่ยว่าผมจะเปิดตู้ชูเทนครึ่งนึง แล้วก็เปิดตู้นี้ ครึ่งนึงดีไหม ไม่มีตัวทอง ตัวทองทองออกเลย ตัวทองทอง ไอ้กรอบทองข้อสุดท้ายที่ผมออกเนี่ยน่าจะ อาร์เทเรียแคสเตอร์นะ ตอนนี้ก็ยังอัพไม่เต็มนะ เปิดต่อฮะ <laughs> แล้วก็วันนี้รู้สึกว่าวันนี้ผมตกใจมากเลยวันนี้ login มา คือจริงๆตอนแรกอะผมมีประมาณ 90 เม็ดแต่ว่าพอ login มาเนี่ย ผมได้มาอีก 30 เม็ดก็เลยกลายเป็น120 เม็ดนะฮะ บวกเศษ 3 เม็ดนิดหน่อยนะ ไม่แห่เกลือเฮ้ยหลวงพี่ NP เต็มแล้วอะ เฮ้ยหลวงพี่ NP เต็มแล้วจำได้อยู่ โอเคฮะเดี๋ยว 8 นาทีฮะก่อนที่ตู้จะรีฮะ ตู้ชูเต็นจะรีด้วยแหละ อะไรเนี่ย คูคูลิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีค้างมีค้าง เส้นเดียวจ้า แม่แจ็คนี่ผมได้บ่อยจนผมปลด limit ได้แล้วมั้งเนี่ย มีกระตุกนะฮะ แล้วก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> เฮ้ย ทอง What ทอง Assassin เอ๊ะ เอ๊ะ มาทำไมอีกเนี่ย <laughs> ก็ได้นะ ถ้าจะเอามา NP Assassin เดี่ยว น่าจะได้อะแต่แบบมันน่าผิดหวังอะ <laughs> มัน hopeless มากๆเลย ตอนนี้ผมเหลือ 63 เม็ดก็คงจะ มาเปิดตู้ชูเต็นต่อ ถ้าหากว่าได้ชูเต็นในครั้งนี้นะ ก็จะไปเปิดตู้เก่าต่อ ตู้เจิ้นนั่นแหละที่เขาเรียกว่าเจิ้นนะ มาก่อนที่จะรีฮะ โอ้โห ใบแรกนี่กูทำกูหมดหวังเลยนะ สีดาว CE สีดาวฮะ โอ้โห CE สีดาว2ใบนะแล้วเป็นใบเดิมด้วยฮะ ผมได้กรอบทองแค่ตัวตะกี้ตัวเดียวเอง แล้วหลุดเหลมาเนี่ยนะ <laughs> เดี๋ยวนะ ไอหมอนี่ผมไม่คุ้น ไอหมอนี่ผมไม่คุ้นอะ เพิ่งได้ด้วย โอเค Assassin เงียบฮัสซันก็มาแล้วลูก โอเค เหลือ 6 นาทีฮะ เหลือ6 นาทีฮะ แหม ชูเต็นไม่ได้ ชูเต็นต้องได้แล้วล่ะโอ้โหจังหวะนี้ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่โอเคน่าจะเฮ้ยมีค้างมีค้างมีค้าง แอส Berserker ครับ ดาเลียสดาเลียสรุ่นที่3ดาเลียสรุ่นที่3 <laughs> อือหือ อ่า อือหือดาวิด เดวิด โอ้โหกรอบทองไม่มาสักทีฮะ อือหือเกลือจริงๆเว้ย อ๋อ มามา โอเคโอเคโอเค อือหือเมเดีย เมเดียไม่ลิลลี่รู้สึกว่าเมเดียเมเดียลิลลี่น่าจะใกล้แล้วล่ะ แนะนำตัวหน่อยฮะไอ้ม้า
ライダー、ここに限界いたしました。天下無双の我が身、これ。
โอเคพอละ <laughs> มาครั้งสุดท้าย ไม่ได้ก็ช่างแม่งอะ <laughs> ไม่ได้ก็ช่างแม่งอะผมเหลือแค่3 เม็ดนะก็อย่างน้อยก็น่าจะพอเอาไว้ ฝ่าดงพงตีนไอ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ลอดเบลบทสีนี่เอ้ยเฮ้ยทองทองทอง เจอกับอรชุนดิ ลอดเบลบทสีเฮ้ย what หมา เอ๊ะหมาลุดเลด ดาฟาก ดาฟากหมาลุดเลดพี่น้อง เฮ้ยไม่เป็นไรมีจนดำแล้ว เฮ้ยหมามันตีหมูหรือตีเดี่ยวอะ หมามันตีหมูหรือตีเดี่ยวอะอยากรู้มากเลยอะ โอเคเจ๋งเท่อะ โอเคฮะ10 โลสุดท้ายนะก็ถ้า10 โลสุดท้ายก็ไม่ออกก็ โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่ามันรู้สึกนานนะฮะ <laughs> น่าจะเป็นคลิปที่นานที่เดี๋ยวไอ้ไม่นานดิ น่าจะเป็นการคลิปเปิดกาชาที่แบบ เอาจริงๆ ก็ไม่นานนะ10 นาทีอะ แต่เปิด40 โลนี่ก็เอาเรื่องนะ อ่ะเดี๋ยวนะไอหมอนี่อีกแล้วเหรอ <laughs> หมอนี่อีกแล้วเหรอไอไม้นี่อีกแล้วเหรอ NP2 แล้วนะลูก กรอบทองก็ได้อะไรที่แท้ก็ม้านี่เอง ไอ้หมาดิ ช็อกตาย หมดหวังแล้วหมดหวังแล้ว กรอบทองไม่มากรอบลุงก็ไม่มา เอาจริงผมไม่เคยได้กรอบลุงเลยนะได้แต่ไอ้กรอบทอง วงลุงนี่วงลุงไม่มี ผมไม่เคยได้วงลุงเลย ขี้เลอะ ขี้เลกล้ามเป็นมัดๆเลยฮะน่าจะเท่ฮะ ว่ามีครั้งครับมีครั้งเฮ้ยมีครั้งนะ3เส้นนะ เอาจริงคือเกมนี้แม่งมีกิมมิคแปลกๆนะเวลาได้ตัว5ดาวเนี่ยอย่างเช่นมันจะขึ้นเป็นวงลุงทองเอ้ยมันจะขึ้นเป็นวงทองบ้างมันจะขึ้นเป็นวงลุงบ้าง no มันจะขึ้นเป็นวงลุงบ้างแล้วบางทีมันจะขึ้นเป็น3เส้นธรรมดาแต่ว่ามันช็อตๆแปะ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 ปึ้ง แล้วมันจะกลายเป็น4ดาว5ดาวอะไรก็ว่าไปนะ โอเคเรามาเสริมแกงกันหน่อย
やあ、いらっしゃいだね、マスターくん。
โอ้ NP 24 อัน โอ้ยดีนะที่มันล็อกให้ เห็นถึงความมีค่าของไอ้เจ้าพวกนี้ <laughs> เพื่ออะไรก็ไม่รู้ <laughs> มาเฮียนี่แล้วก็ อัพหน่อย NP เธอจะได้แรงขึ้น จริงๆคือคนนี้ซับได้นะซับได้จริงๆคือซับได้อะวูเชื่อเขียนเนี่ย
そろそろクエスト。
ซับได้ ซับได้ซับได้แหละมันซับได้ที่เหลือก็น่าจะต้อง
ううん、我ながらいい。
กลายเป็นกล่องเขียวไปนะ
神聖ダヴィンチちゃん、
พวกนี้
時間は戻らないものだ。
ชึบชึบชึบ
最終確認はしっかりしたかい？
กลายเป็นกล่องเขียวให้หมดนะพวกนี้ โอ้โหเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> โอเคกลายเป็นกล่องเขียวไปซะ63เลยเหรอ โอเค
まだ見ていく？
พอละ
ううん、私も張り合いがあるってものさ。
เดี๋ยวย้อนด้วย โอเค ก็ สำหรับคลิปการเปิดกาชาเฟดกันออเดอร์ครั้งที่31กับตู้21ล้านดาวน์โหลดทั้ง2ตู้นะก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ก็ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ donate มาเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ผมอะทางทิปมีแล้วก็ ทางนี่ด้วยนะ ทาง PayPal หรือว่า Streamlabs ด้วยนะก็ สำหรับนี้ก็ขอจบลงเพียงนี้โอเคครับ สวัสดีครับบาย